ขอหน้อมๆเดีคุณปพุทธคุณปธรรมคุณประสงค์ผู้ดำรงศีลาสมาจายรผู้ปฏิบัติตัดสงสารสุนิพานปนวัตภัยเจริญพ่อนออกจนไดยมพ่อแม่ปุทศาสนิกะ้นทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามหับซ่อมมัฟังอยู่ในขณะนี้เมื่อนี้ขาอนุญาตได้น้อมนำเอาประทำคําคสั่งสอน อันเป็นคนําสอนในทางพระบุทธศาสนาที่พระบรมศาสดาสมาสักบุทธเจ้าได้อธิบายขยายความไว้เมือ่อนีนเขานาเสนอคําว่าบุญบุญในที่นี่คืออย่างออกต้นยมพอเม่เต่าเกเข้าไปวัดเข้าบอกว่าพักกันไปเอาบุญแต่ว่าเขาบ่าได้บุญบุญได้แท้จริงบุญเมื่อเกิดผลแล้วมันจึงเป็นพลังนั่นก็คือความสุขบุญเมื่อเกิดผลจึงเป็นกําลังนั่นก็คือความสบายกาย บุญเมื่อเกิดผลจึงเป็นกำลังนั่นก็คือความสบายใจบุญออกตัวนิยมถามมาบางคนถามว่าบุญมีสะพออยู่ในวัดบ่ครูบาอาจารย์เป็นเน้นย่ำอยู่เป็นประจำว่าบุญมีอยู่ในหูในตาบุญมีอยู่ในห้องเฮียนในห้งหมอบุญสําหรับลูกก็คือเหตุดีก็พอก็แม่บุญสาหรับพ่อแม่ก็คือการได้สอนลูกให้เป็นคนดีบุญสําหรับผู้เป็นผัว ก็คือการเหตุหักเมียเหตุดีกับเมียบุญสำหรับผู้เป็นเมียก็คือการปฏิบัติดีกับบุกับผัวนี่คือบุญเข้ามาวัดย้อนว่าประเมคกูบาอาจารย์เป็นเนื้อหน้าบุญเป็นเนื้อหน้าบุญดีที่สุดที่เราได้เลือกไหวพราะฉะนั้นบุญสําหรับผู้เป็นพอเป็นแม่นั่นก็คือการที่ได้ส่งเสริมลูกหำลูกเฮียนแหละสอนลูกให้เป็นคนดีบุญสําหรับผัวก็คือการหักเมียประพฤติปฏิบัติดีกับลูกกับเมียบุญสําหรับผู้เป็นลูกก็คือการ เปิลเลี่ยงเข้ามาให้เลี่ยงเป็นต่อเลี่ยงกายด้วยอาหารการกิน่แซ่พที่นเลี่ยงใจด้วยการว่าวนว่ามวนบ่กเป็นคนว่องยากตากถางบ่กเป็นคนว่องยากปากเปียกอันนี้คือบุญเพราะฉะนั้นมื่อนี้ขอได้นำเอาบุญนี่มาว่ามาก,ก่าวเปื่อเป็นอุตหนซ้อนใจเปืือเป็นขอขิดเตือนจิดจะคิดใจอย่างแก้วดานทั้งหลายตีกำลังดำเนินชีวิตอยู่ตีกำลังเลื่อนไว้ไปมาถูกสารตีเน่าที่ยอยู่โดยเฉพาะสังคมในปัจจุบัน บอ,อกจนโยมทัม้งหลายเฮาพากันไปวัดเขาก็บ,บอกว่าพากันไปเอาบุญแต่ว่าเฮาได้แนว่อื่นไปเอ่อเข้าพากันไปวัดถ้าเฮาบ่ได้บุญแล้วเฮาก็จะลุปทึนแบบเดียวก็เข้าไปลงทุนลงฮอนไหวแต่ว่าเฮาเสียสละเวลามาเหตุบุญแต่ว่าเฮาบ่ได้บุญมันก็จะลุปทึนแบบเดียวก็เข้าไปฆ่าขอฝากไหวกับทุกคนทุกทานขอเจริญพร